หมอฟาดสรยุทธเห็นคนไข้หนักแล้วร้องไห้ แต่ร้องขอยาอันตรายแจกคนไข้ระวังได้พันไวรัสเป็นของตัวเอง ซึ่งในข่าวนี้นะครับแพทย์หญิงนงนลินี ใจศิลป์ได้ทำการโพสต์ข้อความถึงพิธีกรเล่าข่าวดัง แล้วก็ถามว่าทำไมไม่ไปเจาะลึกคนไข้ในโรงพยาบาลสนามรับกลุ่มไหน และก็ชี้ให้เห็นแค่คนไข้หนักแล้วก็ร้องไห้ แต่กลับไปกดดันสปสช.กรมการแพทย์เพื่อขอยาอันตรายแจกคนไข้หนักเสียเอง การทำแบบนี้จะเป็นเหมือนต่างประเทศที่ได้สายพันธุ์ไวรัสเป็นของตัวเอง เตือนทำอะไรด้วยความแค้น จะเป็นบูมเมอแรงสะท้อนกลับมา มองปัญหาแล้วปัญญาต้องมา ต้องช่วยกันเพื่อประเทศชาติ ในข่าวนี้นะครับ วันนี้วันที่ 21 กรกฎาคม Facebook ของแพทย์หญิงนงนลินี ใจศิลป์ก็ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่นายสรยุทธ สุทัศนจินดา ซึ่งเขาก็เป็นพิธีกรรายการเล่าข่าวชื่อดัง ได้ระบุว่าต้องถามคุณสรยุทธกลับ ถามดาราคอเอาท์ถามหมอที่เอาแต่วิจารณ์ ถามทุกคนที่สร้างเฟกนิวมาตั้งแต่ต้น และก็ถามนักการเมืองที่ใจดำคอยขัดขวางการทำงานทุกอย่าง ทั้งฝ่ายรัฐและฝ่ายค้าน โดยเธอได้บอกว่าดิฉันเพิ่งมีโอกาสได้ไปอาสาที่กรุงเทพเมื่อไม่นานมานี้ สิ่งที่เห็นก็คือคนไข้ส่วนใหญ่ที่เข้าถึงการบริการคือกลุ่มสีเขียว กลุ่มคนในค่ายในแคมป์ของเจ้าของกิจการที่สามารถเข้าถึงบริการได้ง่าย และหน่วยงานที่รับไว้ก็น้ำท่วมปาก ถามว่าทำไมคุณเป็นนักข่าวทำไมไม่ไปเจาะลึกว่าคนทำไมคุณเป็นนักข่าวทำไมไม่ไปเจาะลึกว่าคนไข้ในโรงพยาบาลสนามในแต่ละวันรับคนไข้กลุ่มไหน และรับมาแล้วต้องอยู่ถึง 14 วัน ขณะที่คนติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน คุณเห็นแค่ปลายทางที่คนไข้หนัก คุณร้องไห้ คุณประสานผู้บริหารสปสช.กรมการแพทย์ที่อยากเอายามาแจกให้คนไข้หนักเสียเอง โชคดีบังเอิญที่ดิฉันได้รับรู้ความพยายามอันนี้ จึงได้พยายามโพสต์ พยายามโทรเข้าหากรมการแพทย์เพื่อไม่ให้พวกคุณนำยานำออกซิเจนมาแจกเสียเอง เพราะอะไร เพราะคนเหนื่อยไม่ต้องการแค่ยา ไม่ต้องการออกซิเจนต้องการการประเมินดูแลอย่างใกล้ชิดต้องการยาลดการอักเสบที่ใช้ฉีดเอามิได้กินเอาถ้ารักษาคนไข้หนักกันเอาเองเราก็จะเหมือนอังกฤษที่ช่วงหนึ่งมีคนตายเยอะมากเพราะว่าแจกยาต้านไวรัสและสเตียรอยด์ผลที่ตามมาก็คือได้พันธุ์ไวรัสเป็นของตัวเองโดยดิฉันได้ห้ามไม่ใช่ว่าเรื่องการเมืองเพราะว่าดิฉันไม่เคยได้ผลประโยชน์จากการบริหารบิ๊กตู่สักบาทดิฉันไม่เคยถามว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรแต่อยากจะบอกว่าเราไม่มีวันมาถึงจุดนี้เลยถ้าเราไม่มีอคติต่อกันเอาเรื่องการเมืองนำเราควรจะได้นักข่าวที่ช่วยโรงพยาบาลสนามเต็มที่เราควรจะได้นักข่าวที่เป็นกระบอกเสียงแทนและกดดันโรงพยาบาลสนามให้รับคนไข้หนักมากกว่าคนไข้ครองเตียงเพื่อประกันเราควรจะได้ดาราที่ช่วยกันบริจาคเพื่อโรงพยาบาลหรือเพื่อประชาชนที่ตกงานหรืออย่างน้อยแรงจิตอาสาก็ยังดีในการช่วยดูแลคนไข้สีเขียวในการแบ่งเบาภาระสาธารณสุขซึ่งดาราเป็นจิตอาสาความเป็นบุคคลสาธารณะทำให้คนฮึกเหิมอยากอาสามากขึ้นความเป็นดาราความเป็นนักข่าวที่เป็นบุคคลสาธารณะคุณได้จากสังคมมามากมายในยามบ้านเมืองปกติคุณควรรักประชาชนมากกว่าการเมืองนาทีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือชีวิตประชาชนไม่ใช่คอเอาหรือใครจะอยู่จะไป หมอบางคนถูกยกย่องเป็นหมอแห่งประเทศเพราะว่าด่ารัฐบาลได้สะใจมากกว่าที่จะเสียสละทุ่มเทแบ่งเบาภาระคนหน้างานขณะที่ฉันไปอยู่แค่7วันยังเปลี่ยนสีคนไข้ให้คนสนใจแล้วนำมาเป็นนโยบายได้พวกคุณอยู่กรุงเทพตลอดทำมาหากินร่ำรวยมีเครดิตทางสังคมหากคุณทุ่มเททำงานร่วมกับแพทย์ด่านหน้าคุณก็จะเห็นเหมือนสิ่งที่ฉันได้เห็นแต่อย่างไรก็ขอบคุณคุณสรยุทธที่ได้กลับลำไม่สร้างความลำบากใจให้แพทย์ที่อยู่ด่านหน้าด้วยการดื้อดึงที่จะหายาฟาวิพิลาเวียและก็สเตียรอยด์มาแจกเอง เห็นด้วยตัวอย่างประเทศที่ทอดทิ้งคนไข้แจกยากินเองแม้ในคนไข้ที่หนักไหมคะทั้งในอังกฤษทั้งอินเดียทั้งอเมริกาเขามีสายพันธุ์เป็นของตัวเองสาธารณสุขเราเข้มแข็งเพราะว่าเราหล่อหลอมมาจากใจ พระบรมราชชนกมหิตลาธิเบศรอดุลเดชวิกรมท่านรักษาคนไข้ที่แมคคอมิกท่านเอากระโถนฉี่ใต้เตียงให้คนไข้เมื่อคนไข้ร้องขอ ท่านทำเป็นตัวอย่างได้ท่านจึงสอนพวกเราให้รักคนไข้ได้อย่างศักดิ์สิทธิ์มายาวนานจำไว้ว่าเมตตาบารมีสำคัญที่สุดค่ะเมื่อเราทำอะไรด้วยความแค้นแรงแค้นจะเป็นบูมเมอแรงสะท้อนกลับมาที่เรามากกว่าใครลองมองตรงไหนเห็นปัญหาปัญญาต้องตามมาค่ะไม่ใช่ช่องทางจัดการรัฐบาลตามมานาทีนี้เราต้องช่วยกันเพื่อประเทศชาติของเราไม่ใช่เพื่อคุณประยุทธ์หรือคุณทักษิณค่ะอยากฝากข้อคิดเรื่องเล่าเช้านี้ไว้ว่าจะไม่พูดเรื่องการเมืองอดไม่ได้เหมือนสิ่งเสพติดมีแต่หายนะ ขอโทษทุกคนที่เคยนำมาออกสื่อเล็กๆในพื้นที่ดิฉันไม่ใช่การแฉแต่คือการเตือนสติจากพี่น้องจากคนหนึ่งที่รักประเทศชาติไม่อยากให้พวกคุณหลงทาง